สบายดีเข้ามาอัปเดตเมลอนสายพันธุ์ดาเรยกินหลังผสมเกสรซาวมือหรือว่า20วันภาษาไทยน้ำหนักเสี่ยตอนนี้คือ1.6หา2.2กิโลบางลูกคือได้แล้ว2.2 2.1 2.2 ลูกนี่ประมาณ1.5 1.5 1จพกแต่จะมีสองหน่วยอยู่ในต้นเดียวกันคือเห็นซ่าพนักงานก็นจะว่าโบโบยากตัดเนาะเพราะว่าหน่วยมันใหญ่งามและบบฮู้ิเลือกหน่วยใดก็เลยเลี้ยงไวปง้ปสองเลี้ยงไว้ปสองหน่วยเลยถ้าเป็นพันุอื่นคือจะโบใหญ่ป่านี้เลยก็เลี้ยงยากแต่ว่าดาเลี้ยงก,กินถือว่ายังเห็ดได้อยูสองหน่วย ก็ยังให้น้ำนักเลยก็ให้ผลผลิตได้ลูกนี้สองจุดปโอเคเมื่อหน้าห้อมาค่อยมาอัพเดตตอนเก็บผลผลิตว่าจะได้ความหวานและน้ำนักเท่าได้เนาะลูกใหญ่ลูกใหญ่แหง ยกจะบวกขึ้นแล้วดาเลียก,กินสบายดีเ<ม>สียงระบบน้ำ